ร้อนหน่อยแต่ยังดีที่มีลมนะครับ
ถึงร้อนแค่ไหนก็ยังคุ้มค่าที่จะปั่น ผมจะมาแบ่งปันข้อดีอย่างน้อย 5 ประการ ที่ทำให้การปั่นจักรยานเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนชอบกีฬา ในยุคโควิด-19 เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับว่าข้อไหนตรงใจคุณบ้าง ผมควรบอกเกี่ยวกับเส้นทางการปั่นของผมในวันนี้สักนิดก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่าขี้เกียจตื่นเช้า กว่าจะได้เริ่มปั่นก็สายเกือบเที่ยงแล้วครับ คิดว่าจะปั่นชิวๆให้ได้100 กิโล เส้นทางปั่นเป็นทั้งทางโลคอลทั้งถนนใหญ่ในจังหวัดนครนายกใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ข้อดีข้อแรก ได้ความรู้สึกอิสระเสรีกลับคืนมาครับ ที่ได้เปิดหูเปิดตาพ้นจากความอึดอัด อุดอู้ อัดอั้น หรือควบคุมไม่ได้ ความตึงเครียดที่สะสมจากสถานการณ์โควิดนั่นแหละครับ การปั่นจักรยานทำให้รู้สึกเหมือนมีโอกาสได้ออกไปข้างนอกเสียบ้าง ออกไปจากเรื่องราวและข้อมูลที่ทั้งน่าเบื่อทั้งน่ากลัวเสียบ้าง หรืออย่างน้อยที่สุด การได้ชมวิวทิวทัศน์สวยงาม คงทำให้เราลืมโควิด ไปได้ไม่น้อยใช่ไหมครับ ข้อ 2 ขี่จักรยานเป็นการรักษาระยะห่างโดยอัตโนมัติ ปั่นจักรยานโดยธรรมชาติมันไม่ใช่เป็นกีฬาที่จะปะทะหรือถูกเนื้อต้องตัวกันใช่ไหมครับ แต่จะมีระยะห่างโดยอัตโนมัติ ที่มากพอที่จะปกป้องตัวเองและผู้อื่นจากโควิด-19 ผมไม่ได้บอกนะครับว่าไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัย แมสยังคงต้องใส่อยู่ตลอดเวลาในเวลาที่ปั่นเข้าไปที่ชุมชนหรือต้องมีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนอื่น ข้อ 3 การปั่นจักรยานสร้างสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกันโรค ความจริงแล้วข้อนี้ไม่ต้องบอกนะครับ แต่มาย้ำเตือนอีกครั้งสำหรับตัวผมเองพูดได้เลยครับว่าสุขภาพเคยย่ำแย่มาก่อน แล้วก็เพิ่งกลับมาดีได้ก็เพราะ ปั่นจักรยานมาได้ปีเต็มแล้วนี่แหละครับ การปั่นจักรยานเป็นทั้งการสร้างสุขภาพให้ดีขึ้น เป็นพื้นฐานที่ดี แล้วก็ถ้าเราโชคไม่ดีต้องเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีแนวโน้มที่จะดีกว่าคนที่สุขภาพย่ำแย่อยู่ก่อน ปั่นจักรยานทำให้ไม่ต้องเบียดเสียดในบริการ รถราสาธารณะ ในข้อนี้หมายถึงคนที่เลือกใช้จักรยานเป็นทางเลือกในการโดยสารรถเมล์รถ BTS MRT หรือรถเรือสาธารณะอื่นๆนะครับ การปั่นจักรยานไปทำงานไปเรียน ในหลายประเทศเป็นเรื่องปกติ และในยุคโควิดแบบนี้นะครับ การปั่นจักรยานก็เป็นกระแสที่บูมขึ้นมา มีข่าวอยู่บ่อยๆในระยะหลังนะครับว่าต่างประเทศใครจะซื้อจักรยานก็ต้องรอคิวกันเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายที่ยังไม่เห็นแบบนี้ในเมืองไทย ข้อนี้นะครับก็เป็นความรู้สึกขำๆนะครับว่าเราเป็นเจ้าถนนเลยทีเดียวได้ครอบครองถนนผมยังคงเป็นนักปั่นหน้าใหม่นะครับแล้วก็ยอมรับว่ายังกลัวการออกถนนใหญ่ ก็มีเพียงใน ช่วงโควิดนี่แหละครับที่ผมได้กล้าๆออกมาขี่ถนนใหญ่บ่อยไม่ต้องกลัวมากเกินไปเพราะว่าถนนบางสายบางช่วงบางเวลา แทบไม่มีรถบางครั้งก็อย่างที่ว่านะครับขำๆเพราะรู้สึกว่าเขาสร้างถนนให้กับเราขี่จักรยานแค่คนเดียวเชียวนะแต่ถึงยังไงก็ตามนะครับผมก็ไม่เคยประมาทยังคงเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครบ5ข้อไปแล้วนะครับแต่นึกดูอีกทีน่าจะมีข้อดีอีกหลายข้อ แต่ช่วงนี้ขออนุญาตพักสักหน่อยนะครับ โดยปกติผมจะเลือก พักแถวแถว 7-Eleven นะครับ เพราะว่า มี สิ่งที่เราสามารถที่จะไปหาเป็นเครื่องดื่มหรือของกินได้ ง่ายนะครับ การขี่จักรยานทำให้เราเห็นว่าอนาคตกำลังเผยโฉมหน้าให้กับเราข้อดีข้อนี้เป็นเรื่องต่อเนื่องจากการใช้จักรยานเป็นทางเลือกในการเดินทางในชีวิตประจำวันหลายประเทศในปัจจุบันมองเห็นอนาคตข้างหน้าของประเทศเขาเลยว่าจะไม่มีรถราส่วนตัวบนท้องถนนอีกต่อไปผู้คนส่วนใหญ่ใช้จักรยานเป็นหลักไว้ผมจะนำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับในประเทศไทยเรื่องนี้อาจจะมาช้าสักหน่อย แต่ว่าคิดอีกทีก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีผู้นำบางเมืองบางจังหวัดคิดริเริ่มได้ก่อนใครๆก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ การปั่นทำให้เรามีความสุขอันที่จริงข้อนี้ควรจะเป็นข้อแรกเสียด้วยซ้ำใช่ไหมครับ การปั่นทำให้สุขภาพดีทั้งกายทั้งใจและเมื่อสองอย่างนี้มีความสมดุลกันก็จะนำมาซึ่งความสุขแบบยั่งยืนในบางทีตอนที่เราปั่นอาจจะรู้สึกร้อนเหนื่อยหิวหรือทุกข์ยากลำบากไปรนหาเองนะครับแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับการออกกำลังกายแต่ผมเชื่อนะครับว่าเมื่อปั่นเสร็จแล้วนักปั่นทุกคนมีความสุขเสมอซึ่งบางคนอาจจะติดความสุขเสียด้วยซ้ำมีความสุขชนิดที่เรียกว่าหากไม่ได้ปั่นวันไหนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดเอาเลยทีเดียว การปั่นวันนี้ของผมนะครับสรุปว่าปั่นได้ประมาณ100 กว่ากิโล มีเนินให้ปีนบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับตรงเขาทุเรียนและก็ทางเข้าน้ำตกสาริกา แต่นอกจากนั้นก็เป็นเส้นทางราบเรียบปั่นง่ายสบายใจนะครับเว้นไว้เสียว่าเรื่องความร้อนตอนเที่ยงและตอนบ่ายนี่แหละ เมื่อคุณได้ชมคลิปนี้แล้วช่วยบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับข้อดีที่ทำให้คุณปั่นในยุคโควิด-19 ตรงกับที่ผมว่ามาหรือเปล่าหรือมีอะไรที่เพิ่มเติมก็แชร์ความเห็นเข้ามา สุดท้ายผมขอฝากช่อง Kamin Diary นะครับรบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตามที่เห็นว่าเหมาะจะได้เป็นกำลังใจและไม่พลาดการเดินทางและแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันขอบพระคุณและพบกันอีกนะครับ